สวัสดีค่ะลูกดวงของแม่หมอลิน ช่วงนี้แม่หมอหายไปนานเลยไพ่บอกแม่หมอว่า ลูกดวงเป็นคนที่ต้องทำอะไรด้วยตัวเองอะถ้าทำงานทำมีการใช้ชีวิตอย่างเงี้ย คือเอาง่ายๆก็คือพึ่งใครไม่ได้ ลูกดวงต้องพึ่งตัวเอง ตอนนี้ก็มีความรักเข้ามานะคะ ความรักเป็นรักที่คุณกำลังจับตามองอยู่ ถามว่าเป็นรักที่บริสุทธิ์ไหมก็รักที่ดีนะคะ คนนี้คุณคุยได้ทุกเรื่องเลย คุณรู้สึกว่า เขาเป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นทั้งได้ทั้งคนรัก แล้วก็เขายอมที่จะรับฟังเราอยู่ในจุดที่เราคุยเรื่องดีก็ได้เรื่องร้ายก็ได้ ซึ่งแม่หมอคิดว่าคนคนนี้ที่เข้ามาดามหัวใจเราอะค่ะ เขาเป็นคนที่ดีมากเลยนะคะ เป็นคนดี เป็นคนที่เราเชื่อถือได้ค่ะ เอาเป็นว่าใครที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ค่ะ ลูกดวงก็มีความโชคดีในเรื่องความรักอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะคะ คนคนนี้เป็นคนเหมือนเขาคิดไกลค่ะ เวลาเขาคิดเขาจะวางแผนคุณอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งแม่หมอคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ไพ่เตือนว่าช่วงนี้อยากให้ลูกดวงศึกษาตัวเอง คือตอนนี้เราอาจจะรู้สึกหลงทาง เรามีปัญหาอะไรสักอย่างอะค่ะ อยากให้เรามองปัญหานี้ให้กว้างๆ ถ้าเราไม่เก่งเรื่องอะไร อยากให้เราศึกษา ถ้าเราไม่ดีตรงไหนอยากให้เราปรับ แล้วก็อะไรที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะ ให้ขอความช่วยเหลือ อย่ารับมันคนเดียว เพราะว่าเข้าใจว่าตอนนี้คุณพึ่งใครไม่ได้ แต่ว่าการขอให้ใครช่วยเราอะค่ะ ก็ไม่ได้ใช่เรื่องที่จะเสียหน้าเท่าไหร่ โดยเฉพาะคนรักที่เรากำลังคุยอยู่ คนคนนี้เป็นคนที่เราปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ดีไม่ดีก็อาจจะช่วยเราได้ เรื่องการเงินนะคะ ดูรู้สึกเหมือนว่าเราจะอยู่ในจุดที่มีเงินเข้ามาโอเคนะคะ ถ้าเทียบกับคนอื่นรายได้อาจจะดีแต่ว่า ค่าใช้จ่ายการใช้เงินมันเยอะ มันมีค่าใช้จ่ายเยอะจุกจิก ซึ่งมันพัวพันไปหมดทำให้เรารู้สึกวุ่นวายปวดหัวได้ การใช้เงินของเราอาจจะไม่ได้วางแผนดีเท่าไหร่ ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาให้เราเครียดนะคะ ก็หวังๆอยากให้การเงินดีใช่ไหม แต่ว่า เพราะการที่เราต้องหาเองอยู่เองด้วยก็ทำให้ให้การเงินของเราอ่ะเหมือนเข้ามาเยอะแต่เราก็เครียดด้วย แล้วก็การใช้จ่ายของเราอ่ะก็ใช้มือเติบได้ในบางครั้งนะคะ แม่หมอก็อยากให้เราเพลาๆเรื่องการใช้เงินนิดนึง ไอ้นี่ส่วนของเรื่องการงานนะคะ บางคนกำลังรู้สึกว่าการงานก็ไปได้ดีแหละ มันก็จะมีปัญหาจุกจิกตรงนั้นตรงนี้ที แต่รู้สึกเหมือนเรากำลังพยายามไต่เต้ากำลังแบบสร้างสร้างตัวตนของเรา เรามีความฝันที่เราอยากมีนะคะ เราวางแผนที่เราอยากได้ ก็อยากมีความสุขในที่ทำงาน แต่ถามว่ามันจะเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะคะ การงานช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังเติบโตกำลังสร้าง ก็ขอให้ตั้งใจพยายามนะคะ เพราะความสำเร็จรออยู่ เอาจริงๆคุณก็เป็นคนมีการงานดีระดับหนึ่ง การเงินก็ไม่ได้แย่นะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการใช้จ่ายหรือว่าค่าใช้จ่ายเยอะ ซึ่งทำให้คุณเครียดคุณปวดหัวได้ ในส่วนของเรื่องความรักนะคะ ความรักเป็นรักบริสุทธิ์ ถ้าคุณกำลังจีบกับใครอยู่ เขาก็คุยกับคุณแค่คนเดียว เขามองว่าคุณเป็นคนสำคัญ และครั้งนี้เหมือนต้องเริ่มใหม่ ก็ทำให้คุณกลัวได้นะคะ แต่การเริ่มใหม่กับคนที่ถูกต้องอะค่ะ มันก็จะช่วยให้เรารักษาแผลที่เราเคยเจ็บมาค่ะ เอ่อถามว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงไหมมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะเพราะว่าเขาเป็นรักที่ดีค่ะรักที่ไม่ได้มาแบบ แอบแฝงขึ้นอยู่กับเราอะค่ะเราจะ รู้สึกแบบกล้าเริ่มต้นใหม่ยอมให้เพื่อนคนนี้ไม่ใช่เพื่อนแต่คนคุยคนนี้เข้ามารักษาแผลใจคุณได้หรือยังยอมเปิดให้เขาเข้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังแต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ แม่หมอว่าจริงๆก็โชคดีทางด้านความรักด้วย มีไพ่สุดท้ายปิดมาบอกว่าคุณจะมีโชคนะคะเอาเป็นว่าแม่หมอจะอวยพรให้โชคของเราคือเรื่องทางการเงินด้วยเราใช้เยอะด้วยเราใช้ไม่ระวังด้วยหรือเปล่าหรือว่าหวังหวังอย่างเดียวแต่เราไม่ตั้งใจดูแลให้ดีๆเพราะว่าเพราะว่าเราอยู่ตัวคนเดียวด้วยเราแบบยังงงๆอยู่ก็อยากให้ศึกษาตรงนี้ดีๆดูแลดีๆเพราะว่าการเงินเราก็ไม่ได้แย่แต่ค่าใช้จ่ายเยอะ การงานของเราก็ไม่ได้แย่นะคะอยู่ในจุดที่กำลังสร้างมีความฝันแล้วก็บางทีก็มีความสุขบางทีก็สงบก็อยากให้ทำไปเรื่อยๆถ้ามีไอเดียอะไรใหม่ๆลองศึกษาดูนะคะเพราะว่าในอนาคตเราจะสุขสบายอยู่ ในส่วนของเรื่องความรักความรักการเข้ามาดีเหมือนเราจะต้องเริ่มใหม่เราจะต้องรักษาแผลใจใหม่ซึ่ง คิดว่าความรักครั้งนี้ก็ดีนะคะไพ่ออกมาดีหมดเลย อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะอาจจะมีความเครียดเรื่องบริหารชีวิตตัวเองมากกว่าค่ะยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะ แม่หมอเสียงหายนิดนึงเพราะว่าไม่สบายด้วยแหละแต่ยังไงขอให้ลูกดวงอ่ะอย่าเครียดมากแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ